จาก ศรีลังกาถึงประโคนชัยนะครับ ยังต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับ เรื่องของ เทวรูปสำริดกูประโคนชัยนะครับ ทีนี้มันจะมีเรื่องของ จากประเทศศรีลังกานะครับ
อภัยคีรีวิหาร
ที่เมือง อนุราชปุระ ของศรีลังกานะครับ คือตัวพุทธศาสนาจากศรีลังกาเนี่ย ก็เข้ามาถึงไทยอันนี้คือเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ของไทยเนี่ยเรามี การค้า มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ปีในยุค สุวรรณภูมิแล้วนะครับ แล้วเราก็ มีการค้าถึงยุโรปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีหลักฐานของเหรียญของพระเจ้า วิกตอรินุส ของอียิปต์นะครับ อยู่ที่ น่าจะอยู่ที่อู่ทองครับที่ที่เจอเหรียญอันนี้
ที่อภัยคีรีวิหารนะครับ จะเป็นพุทธศาสนา นิกายมหายานนะครับ แบบวัชรยาน
จะมีพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรนะครับ ที่เป็นสำริด แล้วก็ปิดทองนะครับ ตรงนี้นักประวัติศาสตร์ศิลป์ชี้ว่า
พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร
ของทาง ชัยยาเนี่ยครับ แล้วรวมถึงประโคนชัยเนี่ย น่าจะได้รับอิทธิพลมาจาก ลังกา ที่วัดพระมหาธาตุวร มหาวิหาร ก็เชื่อว่าน่าจะ ได้รับอิทธิพลมาจาก เจดีย์ที่วัดอภัยคีรี และที่ จันดีเซวูของชวานะครับ ก็ส่งอิทธิพลมาถึงพระธาตุ พระบรมธาตุชัยยานะครับ ที่อำเภอชัยยา และถ้าขึ้นมาถึงศรีเทพนะครับ ซึ่งจะอยู่ใน มันดาละศรีจนาสะนะครับ ก็จะมีละโวศรีเทพ และเมืองเสมาที่นครราชสีมา เรามาดูเขาข้างนอกนะครับ ตรงนี้ศรีเทพเราจะเรียกว่า City State ซึ่งอยู่ในมันดาละอีกทีหนึ่ง ตัวเขาข้างนอกเนี่ยจะทำมุม เก้าสิบห้า องศานะครับ มีความเอียง เก้าสิบห้า องศา หันไปที่ดาวรวงข้าวนะครับ หรือ ดาวสไปก้า และที่นาลันทานะครับ วิทยาลัยสงฆ์เนี่ย ก็ทำมุม เก้าสิบห้า องศา เหมือนกับเขาข้างนอกนะครับ ส่วนบุโรพุทโธเนี่ย
จะอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ คือไม่ได้มีการเอียงทำมุม ใดๆนะครับ
ซึ่งคติตรงการสร้าง จำลองภูเขาเนี่ยก็คือจำลอง เป็นภูเขาไกรลาสนะครับ ย้อนมาดูพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรของศรีลังกานะครับ ที่มือจะเป็นท่ามุทรานะครับ มุทราก็คือ ตัวสัญลักษณ์ทางมือครับ ที่จะมีใน เทวรูปต่างๆในภาพนี้เป็น พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ในท่า เสวยวิมุตติสุข ก็คือเป็นความสุขที่เกิดจาก การตรัสรู้นะครับ ของพระพุทธเจ้านี่ก็คือ ตรงนี้คือเป็นต้นไทรนะครับเป็นตอนที่มีมารมาผจญ ซึ่ง การตรัสรู้ของ พระพุทธเจ้าเนี่ย ใช้เวลา เจ็ดสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะ ทุกๆเจ็ดวันนะ พระองค์จะเปลี่ยนที่ประทับนะครับ ไปยังเจ็ดสถานที่ ซึ่ง ซึ่งที่แรกอ่ะจะเป็น ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ ภาพนี้จะเป็นเศียรของพระ ศรีอริยเมตไตรนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นพระโพธิสัตว์จะเรียกว่าพระโพธิสัตว์ ไมเตรยะนะครับ ก็คือเป็น พระโพธิสัตว์ ศรีอริยเมตไตรนะครับ แต่ นักวิชาการจะเรียกว่าพระโพธิสัตว์ไมเตรยะ เศียรพระไมเตรยะองค์นี้คือเป็นของ
เขาถมอรัต
ของเมืองศรีเทพซึ่ง เขาซ้อเฉพาะตรงเศียรออกมาซึ่งถ้าเราเคยเห็นนะคือจะเป็นทั้งองค์นะครับ สัญลักษณ์ของ พระโพธิสัตว์ไมเตรยะก็คือจะเป็นสถูปเจดีย์นะครับ ที่พูดไปแล้วในคลิปก่อน แต่ส่วนของพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรนะครับ จะเป็นพระอมิตาภะนะครับ แต่ส่วนของพระศรีอริยเมตไตรจะไม่มีคำเฉพาะ ซึ่งเทวรูปสนองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็จะเป็นสัญลักษณ์ อมิตาภะของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า น่าจะเป็นหินทรายแดงนะครับที่ เอามาทำเป็นเทวรูปของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งของทางฝั่งเขมรเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญแล้วก็ มองว่า หินเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากกว่า โลหะนะครับ เพราะนั้นเราก็จะไม่ค่อยเห็น เทวรูปสำริด ของทางฝั่งเขมรนะครับ ในภาพนี้เป็นใบเสมาที่ ภูพระอังคาร จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะมีใบเสมาสลัก ภาพ ต่างๆเนี่ยอยู่ อยู่เยอะไปหมดเลยนะครับ ที่ภูพระอังคาร ซึ่งภูพระอังคารก็เป็น พุทธศาสนานิกายมหายานนะครับ แล้วก็เป็นเขาปลายบัตร ซึ่งก็เป็นภูเขาไฟนะครับ ตรงนี้จะมีบุรีรัมย์จะมีภูเขาไฟหกลูกนะครับ พนมรุ้งเป็นลูกที่สาม เขากระโดงลูกที่สี่ แล้วก็จะเป็นเขาหลุบ ลูกที่ห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเขาหลุบ ซึ่งน่าจะมีน่าจะเคยมีปราสาท แล้วก็ ลูกที่หกคือเขาคอกนะครับ เป็นภูเขาไฟหกลูกของจังหวัดบุรีรัมย์ ข้อมูลของ จากประเทศศรีลังกาที่ ส่งอิทธิพลทาง พุทธศาสนามหายานแบบ วัชรยานเนี่ย มาถึง ทางปากโคนชัยเนี่ยครับโดยเฉพาะ ตัวพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรและพระโพธิสัตว์ ไมเตยะเนี่ย ตรงนี้คือเป็นข้อมูลจาก นักประวัติศาสตร์ศิลป์นะครับ จากข่าวล่าสุดที่มีการส่ง พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่องค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหนึ่งองค์เนี่ย ที่ส่งกลับมาแล้วก็นักวิชาการก็แย้งว่าไม่ใช่ศิลปะ ลพบุรีเนี่ย เหตุส่วนหนึ่งก็คือจากข้อมูลตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า ไม่ได้เป็นอิทธิพลของ ลพบุรีแบบขอมนะครับ แต่เป็น แต่เป็นศิลปะรูปแบบเฉพาะของ ประโคนชัยนะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ จะเห็นได้ว่า น่าจะเป็น แหล่งแร่ทองแดงนะครับที่สำคัญ แล้วก็ มีแร่เหล็กด้วยนะครับ ซึ่ง จุดของบุรีรัมย์เนี่ย น่าจะเป็นแหล่ง โลหกรรมที่เป็นระดับอุตสาหกรรมนะครับ ข้อสันนิษฐานที่ บอกว่าประโคนชัยเนี่ย เป็น เป็นโรงหล่อสำริด แล้วก็เป็น แหล่ง ถลุงเหล็กขนาดใหญ่นะครับ
โดยเทวรูป สามร้อย องค์ของกู่ประโคนชัยเนี่ย ก็คือจะถูก หล่อที่ประโคนชัยแล้วอาจจะกระจาย ไปยังที่ต่างๆ แต่ว่า ยังไม่ได้ถูกส่งไป จึงยังคงอยู่รวมกันที่ ประโคนชัยถึง สามร้อย องค์
คือตรงนี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับ เพราะว่านอกจากพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพระไมเตยะแล้วเนี่ย ยังจะมีพระพุทธรูปสำริด อีกหลายองค์นะครับ คือไม่ใช่มีเพียงพระโพธิสัตว์เท่านั้น